บทนี้นะครับผมจะพามาให้ใช้งานเว็บไซต์ที่ชื่อว่า StackShare กันนะครับ StackShare เนี่ยมันจะเป็นเว็บที่ไปค้นหาเครื่องมือในการพัฒนาโปรแกรมนะครับผม StackShare ตรงนี้นะครับคือมันจะคล้ายๆกับพวกไปดูพวก survey ก่อนนั้นที่ผมแนะนำมานะครับผมไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยส่วนมากกำลังจะใช้เครื่องมืออะไรกันเนาะเป็นแบบสอบถามไปแต่ StackShare เนี่ยมันจะเป็นการมาแชร์นะครับว่าตอนนี้แต่ละบริษัทใช้เครื่องมืออะไรกันเขาใช้เครื่องมือไหนกันบ้างนะครับผมก็ไปเริ่มดูจากตัว True ตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะเห็นว่า trending นะครับก็มีตามนี้เนาะคือมาแรงนั่นเองไปดู top ก็ได้นะครับ top ก็คืออันดับต้นๆของโลกก็คือจะเป็น JavaScript GitHub Python คือมันรวมทุกอย่างนอกจากตัวภาษาโปรแกรมก็จะเป็นพวกตัวซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโปรแกรมด้วยในมุมนึงตรงนี้มันก็เลยเหมือนมีการติดตามเทรนระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเทรนรายปีเนาะอะไรเทรนรายปีมันจะดูมีประโยชน์ในเรื่องของแบบว่ามีอะไรมาใหม่แต่อันเนี้ยอาจจะมาดูเป็นกรณีศึกษานั่นเองอย่างเช่นไปดู Stack ตรงนี้นะครับจะเห็นบริษัทนั่นเองว่าบริษัท Pinterest Uber นะครับ Airbnb อะไรเงี้ยนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยเลือกใช้ภาษาโปรแกรมเพื่องานอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม โอเคครับในตรงนี้มันก็จะเป็นทางเลือกที่การศึกษาที่ดีเลยนะซึ่งมีการcompare ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหานี้ยกตัวอย่างบางคนแบบอยากจะใช้ตัว React แต่หลายคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับเพราะถ้ามี React แล้วเราจะมีตัว Vue ใช่ไหมครับ Vue แล้วเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นพวก Angular อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าเราไปกด compare ดูอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นเป็นกรณีศึกษาได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคนเลือกใช้เท่าไหร่มีคนติดตามเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อาจจะมีเป็นพวกเชิงคำถามอะไรพวกนี้นะครับจากบุคคลภายนอกว่าอยากจะรู้จังว่าจะใช้ภาษาโปรแกรมอะไรดีคนนี้แนะนำตัวนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมไปนั่งอ่านได้เนาะหรือว่าไปดูในส่วนของ pro กับ cons ตรงนี้นะครับว่าอันเนี้ยมีข้อดียังไงเมื่อเทียบกันแล้วนะครับผมทั้ง3ตัวและข้อเสียทั้ง3ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนั่นเองมีในส่วนของงานด้วยนะแต่งานก็คือของต่างชาตินะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ที่น่าสนใจนะครับคือ alternative ตรงนี้นะครับผมก็คือมาดูว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจนอกจากเจ้า3ตัวนี้บ้างนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ตัวเว็บนี้นอกจากเรื่อง comparison มันจะมีซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับเรียกว่าซ่อนไปเลยคือตรง browse to category ตรงนี้นะครับค่อนข้างมีประโยชน์เลยกดคลิกเข้าไปดูนะครับที่หน้าเว็บนี้เนาะมันจะมาดูตัวเครื่องมือตามหมวดหมู่นั่นเองนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะสนใจแค่บางเรื่องนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับเราสนใจแค่พวกตัว Database ผมกดคลิกเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะครับหน้าเว็บโหลดช้านิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่ามันก็รวบรวมข้อมูลค่อนข้างเยอะ ในตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีพวกเครื่องมือหลายๆรูปแบบด้วยกันใน category ย่อยก็จะมีพวก Data Store Language Framework อะไรเงี้ยผมไปดูเรื่อง Data Store นั่นเองเพราะว่าอยากจะดูว่าในการเก็บข้อมูลหรือว่าพวกฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยมีตัวไหนติดอันดับต้นๆและน่าใช้งานบ้างอันนี้ก็จะได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับเครื่องมือที่มีด้วยไปในตัวตามประเภทนะครับผมประเภทตรงนี้มีย่อยอีกเยอะเลยนะครับมีสำหรับ Blockchain Cloud Storage มี Kafka มี Message Queue มันก็จะมีแบบตามปัจจัยที่ใช้ต่างกันไปก็หลักๆก็จะเป็นตัว Database นั่นเอง อ่ะอันนี้เราก็จะเห็นว่า MySQL มาต้นๆเลยนะครับ Postgres รองลงมา MongoDB ลงมาและตามลำดับ แต่ละตัวมีปัจจัยในการใช้งานจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ ก็ต้องไปศึกษาดูเนาะว่าเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมมันเอาไปทำอะไรได้ดีกว่ากันนั่นเอง StackShare นะครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมพวกเครื่องมือทั้งหมด แล้วก็เอามาเปรียบเทียบได้ดีเลยนั่นเอง